ดวงชะตาชาวราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ สวัสดี ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคุณ เพราะพลังงานของจักรวาลกำลังส่งผ่านความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเข้ามาสู่ชีวิต ราวกับว่าคุณกำลังยืนอยู่ที่จุดเปลี่ยนผ่านที่จะนำพาคุณไปสู่บทใหม่ที่น่าตื่นเต้น ด้านการงาน การเปลี่ยนแปลงที่รออยู่ข้างหน้า เดือนนี้พลังงานในด้านการงานของชาวพิจิก เปรียบเสมือนการปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงชัน ในช่วงต้นเดือน คุณอาจรู้สึกว่าภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนั้นหนักหน่วงกว่าปกติ มีโปรเจกต์สำคัญหลายอย่างที่ต้องดูแลพร้อมกัน บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังหมุนจานหลายใบในเวลาเดียวกัน กลัวว่าจานใบใดใบหนึ่งจะตกลงมา ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสำนักงาน อาจมีการประชุมที่ต้องเตรียมเอกสารสำคัญ พร้อมกับที่ต้องดูแลทีมงาน และยังต้องจัดการกับลูกค้าที่มีความต้องการพิเศษ แต่นี่คือจุดที่ความสามารถในการแก้ปัญหาของชาวพิจิก จะเปล่งประกายออกมา คุณมีพรสวรรค์ในการมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม และสามารถจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประมาณกลางเดือน บรรยากาศในการทำงานจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานมากขึ้น อาจมีโอกาสที่จะได้นำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่คุณตั้งใจจะพูดมานาน และคราวนี้ผู้บริหารจะเปิดใจรับฟัง และให้ความสนใจอย่างจริงจัง บางท่านอาจได้รับเสนอให้รับหน้าที่ใหม่ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือได้เข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษที่จะช่วยพัฒนาทักษะของคุณสำหรับชาวพิจิกที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขยายฐานลูกค้าอาจมีพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาติดต่อ หรือมีโอกาสในการเจรจาข้อตกลงที่สำคัญ อย่างไรก็ตาม คุณควรใช้ความระมัดระวังในการลงนาม ศึกษารายละเอียดให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ เพราะความรีบร้อนอาจมองข้ามข้อกำหนดบางอย่างที่สำคัญได้ ปลายเดือนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งงานหรือโอกาสใหม่ บางท่านอาจได้รับข้อเสนองานจากบริษัทอื่น หรือมีโอกาสในการเปลี่ยนสายงาน แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทันที ให้เวลาตัวเองในการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนจะดีกว่า อาจไม่ได้ดีที่สุดเสมอไปสำหรับเป้าหมายระยะยาวของคุณก็ได้ ด้านการเงิน การวางแผนและโอกาสใหม่ เรื่องการเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการเล่นหมากรุกที่ต้องคิดไว้หลายก้าวล่วงหน้า ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจรู้สึกว่ารายจ่ายมีมากกว่าที่คาดไว้ อาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามาเช่น รถยนต์เสีย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต้องซ่อม หรือมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่ไม่ได้คาดคิด สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่อย่าวิตกไปเลย เพราะท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ จะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้เข้ามาด้วยเช่นกัน คุณอาจได้รับโบนัสพิเศษจากงาน หรือมีรายได้เสริมจากทักษะพิเศษที่คุณมี ตัวอย่างเช่น หากคุณเก่งด้านการออกแบบกราฟิก อาจมีคนมาขอให้ทำงานฟรีแลนซ์ หรือถ้าคุณถนัดการสอน อาจมีโอกาสให้การติวพิเศษที่ได้ค่าตอบแทนดี กลางเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนแผนการเงินของคุณ ลองนั่งคำนวณรายรับรายจ่ายให้ละเอียด ดูว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่สามารถลดทอนได้บ้าง บางทีคุณอาจพบว่าการสมัครสมาชิกบริการออนไลน์หลายอย่างที่ไม่ค่อยได้ใช้ หรือการใช้จ่ายกับของฟุ่มเฟือยที่จริงแล้วไม่จำเป็น การปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเหล่านี้ จะช่วยให้คุณมีเงินออมมากขึ้นเมื่อสิ้นเดือน สำหรับการลงทุน เดือนนี้แนะนำให้คุณเลือกแบบระมัดระวัง ไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากมีคนมาเสนอโอกาสการลงทุนที่ดูดีเกินจริง ให้ใช้สัญชาตญาณของชาวพิจิกที่แหลมคมในการวิเคราะห์ ศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ อย่าปล่อยให้ความโลภหรือความรีบร้อนมาบังตาคุณ ปลายเดือนอาจมีโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจเข้ามา อาจเป็นการขึ้นเงินเดือน การได้รับคอมมิชชั่นก้อนใหญ่ หรือการได้เงินคืนจากภาษี บางท่านอาจได้รับมรดกหรือของขวัญมูลค่าสูงจากญาติผู้ใหญ่ นี่คือโอกาสดีที่จะนำเงินส่วนหนึ่งไปออม หรือลงทุนในสิ่งที่มีคุณค่าระยะยาว เช่นการศึกษาเพิ่มเติม หรือการลงทุนในสุขภาพ ด้านความรัก บทใหม่ของหัวใจ สำหรับชาวพิจิกที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของชาวพิจิกโสด ท้องฟ้าแห่งความรักของคุณเหมือนกำลังเปิดรับแสงใหม่เข้ามา ในช่วงต้นเดือน คุณอาจอยากจะหลีกหนีความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน และใช้เวลากับตัวเอง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผิด ในความเป็นจริงแล้ว การใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น จะช่วยคุณรู้ว่า คุณต้องการความรักแบบไหนกันแน่ ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป พลังงานความรักจะเริ่มคึกคักขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในที่ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นที่งานสังสรรค์ของเพื่อน ในร้านกาแฟที่คุณแวะทุกเช้า หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ บุคคลนี้อาจไม่ใช่ type ที่คุณชอบตามปกติ แต่มีบางอย่างในตัวเขาหรือเธอที่ดึงดูดความสนใจของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพื่อนชวนไป และได้นั่งติดกับคนที่มีความสนใจในเรื่อง Art and Culture เหมือนคุณ การสนทนาเริ่มต้นจากเรื่องธรรมดา แต่ค่อยๆ ลึกซึ้งขึ้น และคุณพบว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่ออยู่กับคนคนนี้ อย่าเพิ่งรีบสรุปหรือคิดมากเกินไป ให้ความสัมพันธ์เติบโตไปตามธรรมชาติ สำหรับชาวพิจิกที่เพิ่งพ้นจากความรักเก่า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับคนใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องลืมอดีตอย่างสิ้นเชิง แต่ควรให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์นั้น บุคคลใหม่ที่เข้ามาอาจมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากคนเก่าอย่างสิ้นเชิง และนั่นอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา หากคุณรู้สึกชอบใครสักคน อย่ากลัวที่จะแสดงออก ความกล้าหาญของชาวพิจิกจะช่วยคุณก้าวความกลัวการถูกปฏิเสธ และแม้จะผลลัพธ์อาจไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้คำตอบและสามารถเดินหน้าต่อไปได้ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะผ่านการทดสอบเล็กน้อย ที่จะช่วยให้ทั้งสองเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือน คุณและคู่ครองอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง อาจเป็นเรื่องการเงิน การวางแผนอนาคต หรือแม้จะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการใช้เวลาในวันหยุด ตัวอย่างเช่น คุณอาจอยากใช้เวลาในวันหยุดยาวไปพักผ่อนกับครอบครัว แต่คู่ของคุณอาจมีแผนที่ต่างออกไป ความไม่ลงรอยกันนี้อาจนำไปสู่การทะเลาะกันเล็กน้อย แต่สิ่งสำคัญคือวิธีที่คุณทั้งสองจะจัดการกับความขัดแย้งนี้ การสื่อสารอย่างเปิดเผยและการรับฟังกัน จะช่วยคุณทั้งสองหาจุดกึ่งกลางที่ทุกคนพอใจได้ กลางเดือนบรรยากาศจะเริ่มดีขึ้น คุณและคู่ครองจะเข้าใจกันมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะประนีประนอมกัน อาจมีโอกาสในการทำกิจกรรมร่วมกันที่สนุกสนาน เช่น ไปดูหนัง ไปทานอาหารที่ร้านใหม่ หรือท่องเที่ยวเมืองใกล้เคียง ช่วงเวลาเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และทำให้คุณทั้งสองจดจำว่าทำไมถึงรักกัน สำหรับคู่รักที่คิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่นการหมั้น การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจัง อย่ากลัวที่จะพูดถึงความคาดหวัง ความกังวล และความฝันของคุณออกมา การสื่อสารที่ดีจะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตร่วมกัน ปลายเดือนจะเต็มไปด้วยความโรแมนติกและความอบอุ่น คุณและคู่ครองจะรู้สึกผูกพันกันมากขึ้น อาจมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ที่คนใดคนหนึ่งเตรียมไว้ให้อีกฝ่าย หรืออาจเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งสองได้รับข่าวดีที่รอคอยมานาน บางคู่อาจได้ยินข่าวการตั้งครรภ์หรือได้บ้านหลังใหม่ที่ฝันไว้นาน โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีพิจิก ท่ามกลางความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น คุณจะพบว่ามีโอกาสและความสุขรออยู่ ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก เพียงแค่คุณเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ใช้สัญชาตญาณที่แหลมคมของคุณในการตัดสินใจ และไม่กลัวที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยจำไว้ว่าในฐานะชาวพิจิก คุณมีความแข็งแรงและความยืดหยุ่นที่จะผ่านอุปสรรคใด ๆ ไปได้ ดังนั้นกล้าเดินต่อไปด้วยความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีของคุณแน่นอน